แสงสีส้มเรื่อเรืองจับขอบฟ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ วันใหม่ ที่ชีวิตใหม่อีกมากมายกำลังเกิดขึ้น ในขณะเดียวกับที่อีกหลายๆชีวิตกำลังจบสิ้นลงตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ธรรมชาติ แหล่งกำเนิดสรรพสิ่งทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต มนุษย์ ผลผลิตแห่งธรรมชาติ กับวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยการดิ้นรนต่อสู้แก่งแย่งชิงดี แม้มนุษย์จะเป็นชาติพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่มนุษย์ ก็ไม่อาจรอดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บ ตาย อันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้แก่ชีวิตทุกชีวิตโดยเท่าเทียมกัน วัฏจักรแห่งชีวิต หมุนไปเช่นนี้ไม่มีสิ้นสุด เป็นไปตามผลแห่งกรรมที่ก่อขึ้นในอดีตและปัจจุบันชาติ สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปดา การยังกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยดปนัง การชำระจิตให้บริสุทธิ์ เอตังพุทธานสาสนัง นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านอาจารย์พระมหาบัว ญาณสัมปันโน กำเนิดในสกุลโลหิตดี เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หมู่บ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องรวม สิบเจ็ด คน ครอบครัวมีอาชีพทำนา เมื่อเด็ก ท่านได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมปีที่สาม ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในสมัยนั้น แต่ครั้งเป็นฆราวาส ท่านมีอุปนิสัยพูดจริงทำจริง รักคำสัตย์เสมอชีวิต เป็นผู้หนักแน่นในเหตุผลกับทุกสิ่งทุกอย่าง อุปนิสัยอันนี้เอง ที่ช่วยในการปฏิบัติธรรม และเป็นปฏิปทาของท่านในเวลาต่อมา เมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปี พ่อแม่ได้ขอร้องให้ท่านบวชเพื่อทดแทนคุณตามประเพณี ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจบวชณวัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดี จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์ให้นามฉายาว่า ญาณสัมปันโน ท่านตั้งใจไว้ว่า จะบวชเพียงเป็นประเพณีนิยมเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะบวชนานถึงเพียงนี้ แต่เมื่อบวชแล้ว ก็ได้ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ต้องการบรรลุมรรคผลนิพพานดังพระอรหันตสาวก จึงตั้งใจว่า จะต้องเรียนเสียก่อน ถ้าไม่เรียนแล้วจะไม่เข้าใจทางด้านวิธีปฏิบัติ โดยมีข้อบังคับตนเองไว้ว่า จะเรียนสอบปริญญาให้ได้เพียงสามประโยคเท่านั้น เมื่อได้ถึงขั้นปริญญาสามประโยคแล้ว อย่างไรเสีย ก็ต้องรู้แนวทางของการปฏิบัติธรรม เพื่อมรรคผลนิพพานแน่ แต่จะไม่ให้เลยกว่านั้น เพราะจะทำให้ลืมตัว จึงตั้งข้อบังคับตนเองไว้อันเป็นคำสัตย์อันหนึ่ง ระหว่างศึกษาอยู่ท่านก็ปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาอยู่มิได้ขาด จนจิตรวมได้ถึงสามครั้งเป็นประจักษ์พยาน ขณะศึกษาท่านก็สอบปริญญาได้บ้างตกบ้าง พร้อมกับสอบนักธรรมได้ จนกระทั่งสอบได้ปริญญาสามประโยค พร้อมนักธรรมเอกในปีเดียวกันนั้น รวมเวลาที่ศึกษาอยู่เจ็ดปี จากนั้น ได้มุ่งออกเพื่อปฏิบัติธรรมแต่ถ่ายเดียว จิตท่านจึงมุ่งสู่หลวงปู่มั่น เพราะได้ยินกิตติศัพท์หลวงปู่มั่นมาตั้งแต่ครั้งท่านยังเป็นเด็ก จนกระทั่งท่านบวชแล้ว ชื่อเสียงของหลวงปู่มั่นนับวันจะเลื่องลือยิ่งขึ้น ขณะที่ท่านอยู่ที่เชียงใหม่ ได้พบปะพูดคุยกับครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่กับหลวงปู่มั่นมาเล่าให้ฟัง ถึงปฏิปทาและข้อวัดที่หลวงปู่มั่นพาดำเนิน ล้วนแต่บอกว่า หลวงปู่มั่นไม่ใช่พระธรรมดา เป็นพระอริยะชั้นพระอรหันต์ จิตใจของท่านก็ยิ่งฝังลึกลงลึกลง ในการที่จะปฏิบัติตัวเอง ใจก็ถึงกับฝากชีวิตจิตใจไว้กับหลวงปู่มั่นทั้งหมด และแน่ใจว่า มรรคผลนิพพานยังมี จากนั้น ท่านก็มุ่งไปหาหลวงปู่มั่น เมื่อพบหลวงปู่มั่นแล้วก็สมใจที่มุ่งไว้ทุกอย่าง เพราะเหมือนหลวงปู่มั่นจะทราบเรื่องทุกอย่างของท่านแล้ว เมื่อไปถึง ก็เอาเรื่องทุกแง่ทุกมุมของท่านออกมาตีแผ่กระจายหมด ตลอดจนถึงเครื่องยืนยันมรรคผลนิพพานหลวงปู่มั่นท่านเอาออกมาให้เห็นพร้อมเสร็จ จนท่านหมดความสงสัย ถึงกับรำพึงว่า เอาละ ทีนี้เรามาหาของจริง ท่านแสดงให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างหาที่สงสัยไม่ได้แล้ว คราวนี้เราจะจริงหรือไม่ เราจะต้องจริง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านจึงมอบตัวเป็นลูกศิษย์อยู่ศึกษาอบรมกับหลวงปู่มั่นด้วยความตั้งใจจริงและเด็ดเดี่ยว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมา ท่านเริ่มบำเพ็ญภาวนาอย่างจริงจังภายในป่าเขาอันวิเวกเงียบสงัดปราศจากบ้านเรือนผู้คน โดยตั้งจิตไว้ว่า จะเป็นก็เป็น จะตายก็ตาย จิตมุ่งอยู่กับมรรคผลนิพพานเท่านั้น ขณะศึกษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติตลอดจนจิตภาวนา ซึ่งหลวงปู่มั่นพาดำเนินด้วยความถูกต้องดีงามตามหลักธรรมวินัย และท่านได้ปฏิบัติจนเป็นที่ยืนยันประจักษ์แก่ใจตนเองจนหมดสงสัยเช่นกัน ท่านจึงได้สืบทอดข้อวัดปฏิบัติอันดีงามมาสั่งสอนอบรมพระเณรในเวลาต่อมา ด้วยเหตุที่ท่านให้ความเคารพเทิดทูนหลวงปู่มั่นอย่างสุดหัวใจ โดยเรียกหลวงปู่มั่นว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะหลวงปู่มั่นเปรียบเสมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในองค์เดียวกันหมด ด้วยความเคารพเทิดทูนอันนี้เอง จึงเป็นพลังใจให้ท่านได้เขียนหนังสือประวัติหลวงปู่มั่น เพื่อเผยแพร่ข้อวัดปฏิบัติ ตลอดจนชื่อเสียงเกียรติศักดิ์เกียรติคุณ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบเป็นคติ เพื่อบูชาคุณท่าน และได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับภาคปฏิบัติธรรมกรรมฐานอีกหลายเล่ม รวมถึงการบันทึกเทปธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางให้สาธุชนได้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติธรรมด้านกรรมฐานดังที่ทราบกันอยู่ ท่านจำพรรษากับหลวงปู่มั่นครั้งแรกที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สองพรรษา แล้วติดตามหลวงปู่มั่นไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครอีกหกปี รวมเวลาที่อยู่กับหลวงปู่มั่นทั้งหมดแปดปี จวบจนหลวงปู่มั่นถึงแก่มรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังจากเสร็จงานถวายเพลิงหลวงปู่มั่นแล้ว ท่านก็เตรียมตัวหลีกเร้นเข้าป่าเขา เพื่อแสวงหาสถานที่อันวิเวกสงบ มุ่งบำเพ็ญภาวนา แต่หมู่คณะพระเณรต่างพากันรุมติดตาม เพื่อหวังพึ่งพิงให้ท่านช่วยอบรมสั่งสอน ท่านก็พยายามหลบหลีกหนีเพื่อเร่งความเพียรของท่านเอง ไปสู่จุดหมายปลายทางสูงสุดที่ตั้งความหวังไว้ จนในที่สุด เมื่อบรรลุผลสมความตั้งใจแล้ว ท่านก็มาพิจารณาสงสารหมู่คณะที่หวังพึ่งพิงครูบาอาจารย์ เช่นเดียวกับที่ท่านเคยเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์มาแล้วในอดีต ท่านจึงได้นำข้อวัดปฏิบัติและธรรมอันวิเศษที่ได้รู้เห็นประจักษ์แก่ใจ สั่งสอนหมู่คณะพระเณรตลอดจนประชาชนทั่วไป โดยในครั้งแรก ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองผือนาใน ซึ่งท่านเคยจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น เพราะเมื่อหลวงปู่มั่นล่วงลับไปแล้ว พระเณรที่เคยมีอยู่มากมายจากไปหมด เหลือเพียงแต่พระสูงอายุเฝ้าวัดอยู่เพียงรูปเดียว ท่านจึงเกิดความสลดสังเวช จึงย้อนกลับมาจำพรรษาที่วัดนี้หนึ่งพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถัดจากนั้นท่านก็ออกหาที่สงัดวิเวก และได้ไปพักจำพรรษาอยู่ที่บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ปัจจุบันเป็นจังหวัดมุกดาหาร อีกสี่พรรษา คือระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่นี่ ท่านมีความเข้มงวด กวดขัน เอาจริงเอาจังในการอบรมสั่งสอนพระเณรมาก ทั้งในเรื่องข้อวัดปฏิบัติธุดงควัตรและการปฏิบัติภาวนา จนทำให้พระเณรมีหลักใจมากขึ้น หลังจากนั้น ท่านก็ออกเดินทางไปเที่ยวหาสถานที่สงบสงัดทางแถบเมืองจันทบุรี และได้ไปสร้างวัดจำพรรษาอยู่ที่นั่นหนึ่งพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด ต่อมาได้ทราบข่าวว่า โยมมารดาของท่านป่วย ท่านจึงได้เดินทางกลับบ้านที่อุดรธานี เพื่อมาดูแลโยมมารดา ชาวบ้านและญาติโยมได้นิมนต์ท่านมาพักในป่าบริเวณทางทิศใต้ของหมู่บ้าน พร้อมทั้งได้นิมนต์ท่าน ขอให้อยู่เป็นหลักแหล่งเพื่อโปรดชาวบ้านที่นี่ อย่าได้ออกเที่ยวธุดงค์อีกต่อไป โดยจะขอบริจาคที่ดินบริเวณนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามไร่ ให้ท่านสร้างวัด ท่านพิจารณาเห็นว่า โยมมารดาท่านก็แก่เฒ่ามากแล้ว สมควรที่ท่านจะอยู่ช่วยดูแล ท่านจึงรับนิมนต์เริ่มสร้างวัดนี้ขึ้น เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ใช้ชื่อว่า วัดป่าบ้านตาด
วัดนี้ เป็นสถานที่ภาวนามาดั้งเดิม ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดก็เป็นวัดเพื่อ อบรมจิตตภาวนาล้วนๆ ไม่ ให้มีงานอื่นเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย หากจะมีบ้างก็ ต้องกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ ให้มีชั่วระยะการเพียงเล็กน้อยที่เห็นว่าจำเป็นเท่านั้น ตอนนี้ท่านตามความนิยม ของโลกของธรรมก็ว่าวัดกรรมฐาน พระกรรมฐานนะ งานของพระกรรมฐาน ไม่ใช่งานก่อนุ่นสร้างนี้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย งานพระกรรมฐาน ท่านมอบให้ตั้งแต่วันบวชโน้นอุปชายะทุกๆองค์มอบให้เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละคืองานแท้ ท่านมอบให้พอเหมาะกับเวล่ำเวลา เพียงห้าอาการอนุโลมปฏิโลม จากนั้นก็ให้เจ้าของไปคลี่คลายขยายออกไป ตามส่วนแห่ง งานนั้นๆที่จะ ขยับขยายออกไปกว้างแคบหยาบละเอียดเพียงไร ในเบื้องต้นท่านมอบให้เพียงว่าเกสาฟังดิ คือผมโลมาคือขน หน้าขาเล็บ ทันตาได้แก่ฟัน มีอยู่ในปากนี้เอง ตะโจ คือหนัง หุ้มห่ออยู่โดยรอบสารพางร่างกายนี้ นี่ท่านเรียกว่างาน ของพระ ผู้ปฏิบัติ ตามหลัก ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
นี่คือจุดประสงค์และปณิธานอันแน่วแน่ ที่ท่านอาจารย์ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาก็เพื่อการนี้สิ่งนี้เท่านั้น ซึ่งท่านได้ยึดมั่นเป็นแบบฉบับสั่งสอนอบรมลูกศิษย์ตามนี้มาตลอด เพื่อให้เป็นแบบอย่างอันถูกต้องดีงามของวัดป่าและพระป่าตามที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์พาดำเนินมา ซึ่งเรียกว่า วัดอรัญญวาสี และพระฝ่ายอรัญญวาสี จากเส้นทางสายขอนแก่นอุดรธานี ตรงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนถึงตัวเมืองอุดรอีกเจ็ดกิโลเมตร ด้านซ้ายมือมีทางแยกตรงบ้านคำกลิ้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีป้ายเขียนและลูกศรชี้บอกไปตามเส้นทางที่ลาดยางตลอดเส้นทางผ่านหมู่บ้านตาด เป็นระยะทางแปดกิโลเมตร ก็จะถึงผืนแผ่นดินที่สงบและร่มเย็นเต็มไปด้วยพันไม้ใหญ่น้อยปกคลุมอยู่ดูเขียวชอุ่มร่มครึ้ม เพราะได้รับการดูแลรักษาและอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี อยู่ภายในกำแพงคอนกรีตล้อมรอบ สภาพโดยทั่วไป มีลักษณะเป็นพื้นที่ป่าบนโคกเนิน ล้อมรอบด้วยพื้นที่นาแทบจะกล่าวได้ว่า เป็นป่าเพียงแห่งเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีณที่นี้ คืออาณาจักรที่หลายๆชีวิตได้มีโอกาสสัมผัสทิพยรสแห่งธรรมะและธรรมชาติอย่างแท้จริง สถานที่นี้ ในอดีตเมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา เมื่อครั้งเริ่มตั้งวัดนี้ขึ้น อาณาบริเวณโดยทั่วไป ยังเป็นป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้พันไม้ใหญ่น้อยมากมาย อีกทั้งยังเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดมากมายชุกชุม
เสือโคร่งมันมีอยู่สามตัวนี่ เสือดาวประมาณสักสามตัวก็มันเข้าออกเรื่อยนี่เข้าออก ส่วนเสือดาวนี่มัน มันไปตามกุฏิ เสือเสือดาวนี่มันไม่ได้สนใจกับคนนอกจากสัตว์คือหมา ถ้าคนอยู่ที่ไหน เสือดาวนี่ ที่เคยกิน สัตว์กับคนเช่นกินหมาเป็นต้น กับคนแล้ว เมื่อเขาได้ยินเสียงคนที่ไหนเขาจะ ด้อมเข้าไปเลย ไปสอดส่องดูมองนู่นมองนี่ถ้าไม่ไม่มีหมาไม่มีอะไรเขาก็หนี เขาเขาไม่ไม่ยุ่งอยู่นาน แต่ถ้ามีหมาแล้วเขาจะพยายามเอาจนได้นะเดินดักหน้าดักหลังนอกนั่นนี่แล้วพอพอเผลอเขาคว้ามับไปเลย นี่หมายถึงเสือดาวเพราะฉะนั้นมันถึงมีในวัดนี้ ไปกุฏิทุกไปหลังไปกุฏิทุกหลังเลย ทำไมเราทราบได้ยังไงก็เราปัดกวาดไว้เตียนโลกนี่แม้แต่รอยหนูวิ่งผ่านวัดยังรู้นี่ใช่ไหมนี่เสือทั้งตัวแต่จะไม่เห็นรอยมัน
ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธรรมชาติโดยรอบบริเวณวัดหมดไป ทั้งนี้เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าและการบุกเบิกที่ทำมาหากินทำไร่ทำนา คงรักษาไว้ได้แต่อาณาเขตของวัด ดังสภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้เท่านั้น แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่วัดป่าบ้านตาด ก็ยังคงรักษาสภาพความเป็นป่าอย่างแท้จริงเอาไว้ เพื่อให้พระเณร อุบาสกอุบาสิกา ได้อาศัยความสงัดวิเวกสงบเงียบ ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่ท่านอาจารย์ได้เทศอบรมสั่งสอนเสมอเสมอว่า
พอเสร็จแล้วก็ลุกขมูลเสนาสนังนั่นฟังที่ท่านบอกนะอุปชาบอกมาพระพุทธเจ้าประทานให้อย่างนั้น รับสั่งอย่างนั้น ลุกขมูลเสนาสนังนิสายปปชาตาเตยาวชีวังอุสาหูกรณโยนี่ คือ ถ้าเราพูดเป็นภาษาเรียบๆธรรมดาธรรมดา มันก็จะกลายเป็นธรรมเนียมไปเสีย ว่า มันประชาสมบทแล้วพึงอยู่พึงอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ ทั้งต่อทั้งกระชายป่าชายเขาตามถ้ำเงื้อมผา ให้พึงทำความอุตสาห์พยายามอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดนี่
จากคำสั่งสอนดังกล่าว จึงเป็นแบบฉบับและปฏิปทาที่ยึดถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ชีวิตที่นี่ จึงเป็นไปอย่างเรียบง่ายมักน้อยสันโดษอย่างที่สุด สิ่งก่อสร้างต่างๆต้องเป็นไปด้วยความเหมาะสมและจำเป็นตามเหตุตามผล แต่เดิมที่ดินบริเวณวัดนี้ไม่มีรั้วรอบขอบชิด ด้วยความเมตตาสงสารสรรพสัตว์ที่อาศัยพึ่งความสงบร่มเย็นของวัดเป็นจำนวนมากมาย อีกทั้งป้องกันบุคคลภายนอกเข้ามารบกวนการปฏิบัติภาวนาของพระเณร ท่านจึงได้สร้างกำแพงคอนกรีตล้อมรอบอาณาเขตของวัดขึ้น เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ใหญ่น้อยและบุคคลภายนอกเข้ามารบกวนในเวลาที่ไม่เหมาะสม กำแพงนี้จึงประดุจปราการอันแข็งแกร่ง ที่ให้ความร่มเย็นคุ้มครองสัตว์ป่า ตลอดจนพระเณรและสาธุชนผู้ต้องการความสงบ เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง พร้อมทั้งยังเป็นเครื่องแสดงอาณาเขตอันแน่นอนของวัดป่าบ้านตาด อันเป็นดินแดนแห่งพุทธจักรของผู้ที่หวังความหลุดพ้น เมื่อผ่านประตูเข้าสู่บริเวณวัด ตามทางที่ปูลาดจากประตูไปตามถนนใหญ่ สู่ตัวศาลาใหญ่ของวัด สองข้างทางปลูกต้นไม้เป็นแนว ปิดหน้าป่าไม้ไว้เบื้องหลัง เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของความร่มรื่นจากแหล่งธรรมชาติ นำมาซึ่งความสงบสุขแห่งจิตใจของผู้มาเยือน ไม่ว่าหญิงชายเด็กผู้ใหญ่ เพราะที่นี่มีแต่ความสงบ ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสงบ และผ่องแผ้วภายในจิตใจของผู้ที่อยู่ในสถานที่นี้ ทั่วบริเวณของวัดปราศจากเสียงอื่นใดมารบกวน จะมีก็เพียงเสียงสัตว์ป่าและเสียงของธรรมชาติดังมาเป็นระยะระยะนานๆครั้ง จึงนับว่าเป็นสถานที่วิเวกสงบ เหมาะสมกับผู้ปฏิบัติธรรม ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศเช่นนี้ ย่อมต้องเกิดความปิติ สงบ และเยือกเย็น ชุ่มชื่นในจิตใจทุกคนไป สภาพทั่วไปภายในวัดเท่าที่เห็น จะเริ่มจากศาลาหลังใหญ่เป็นศาลาไม้เนื้อแข็งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวประมาณยี่สิบเจ็ดเมตร กว้างประมาณยี่สิบเมตร สูงจากพื้นดินประมาณระดับสายตา ตัวพื้นปูด้วยไม้เนื้อแข็งขัดเป็นเงามันวาว ยกเป็นชั้นๆสามระดับ ด้านหลังสุดทำเป็นห้องพระและห้องเก็บของ มีฝาไม้กั้นประตูเหล็กเปิดปิดรอบด้าน มีบันไดทางขึ้นสามทาง คือบันไดใหญ่ทางด้านหน้า และบันไดด้านหลังซ้ายขวา ข้างศาลาทั้งสองด้าน มีถังปูนซีเมนต์เก็บน้ำฝนขนาดใหญ่ด้านละสามใบ บริเวณรอบศาลามีทางเดินและทางรถโดยรอบอัดแน่นด้วยดินลูกรัง รายล้อมด้วยป่าไม้รอบบริเวณ มองจากที่สูงจะเห็นได้ชัดเจนเป็นแนวป่าล้อมศาลาไว้เป็นรูปเนื้อที่สามเหลี่ยม ศาลาหลังนี้เดิมเป็นศาลาเล็กๆมุงหลังคาด้วยหญ้า สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จึงได้สร้างเป็นไม้ถาวรขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มีสาธุชนผู้ศรัทธามากขึ้น จึงต้องขยายต่อเติมปีกออกไปทั้งด้านซ้ายด้านขวา เป็นรูปร่างแบบที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน